สวัสดีครับ ผมนายมนัส ดีคำปา ประธานกรรมการดำเนินการชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนแห่งประเทศไทยจำกัด ในปัจจุบัน มีสหกรณ์และกลุ่มเครดิตยูเนียนทั่วประเทศ 1,230 แห่ง มีสมาชิกรายบุคคลกว่า 1,336,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนคนรากหญ้าของสังคมไทย สำหรับวิกฤตของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ที่ดีของกระบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียน ฉะนั้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่สมาชิกของสหกรณ์และกลุ่มเครดิตยูเนียน ในเบื้องต้น ชสค.ได้มีการจัดทำแถลงการชี้แจง ไปยังสหกรณ์ กลุ่มเครดิตยูเนียนทั่วประเทศ ทั้งในรูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์ และวิดีโอเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ชสค.ได้กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ 1. เข้าพบหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ได้แก่อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายกรัฐมนตรีเพื่อให้ช่วยแก้ไขปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้น 2. เข้าพบสหกรณ์สมาชิกที่มีผลกระทบ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน รวมถึงการให้กำลังใจ 3. ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของกระบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียน โดยผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ สื่อออนไลน์ และช่องทางต่างๆ ที่สามารถจะกระจายข่าวไปได้ ขอความกรุณาสื่อมวลชน ช่วยเผยแพร่ถึงกระบวนการของสหกรณ์เครดิตยูเนียน ให้สาธารณชนเข้าใจ และมีความศรัทธาในสหกรณ์เครดิตยูเนียนดังเดิม เนื่องจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนส่วนใหญ่ มีการบริหารจัดการที่ดี มีมาตรฐาน เป็นไปตามกฎกระทรวง ระเบียบ ข้อบังคับ และเป็นที่พึ่งของสมาชิกอย่างแท้จริง เพราะสหกรณ์เครดิตยูเนียนคือองค์กรที่พัฒนาและสนับสนุนให้คนสังคม เข้าถึงการให้บริการด้านการเงิน ในฐานะเจ้าของกิจการ ด้วยความปรารถนาดี ประธานกรรมการดำเนินการชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด